รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บอกว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลย เขาก็ไม่มีอะไรกินอยู่แล้ว เราไปขอทานเขาอีก อย่าทำ มาว่าไม่ให้ทำ ผมก็ไม่ทำครับ
อับดุลอาดัมหรือบังดุล ชายพิการวัย 35 ปี รูปร่างแคระแกรนแต่กำเนิด มีความผิดปกติของร่างกายคือ อวัยวะช่วงหัวเข่า ตั้งแต่ต้นขาลงไปก็จะเป็นเท้า ที่มีลักษณะลีบเล็กและไม่เท่ากัน ทำให้ไม่สามารถยืนทรงตัวได้ ต้องใช้สองมือพยุงร่างกาย เมื่อต้องการเดินหรือเคลื่อนไหว ในลักษณะเหมือนเดินสี่ขา ยามนอน บังดุลจะต้องใช้หมอนรองที่ขา เพื่อลดอาการเกร็งตัวของร่างกาย เมื่อนอนหงาย อวัยวะตั้งแต่สะโพกลงไป จะไม่สามารถราบลงกับพื้นได้
มันเป็นแบบนี้เลย ทีเดียวเลย ทราบเหมือนกัน
อ๋อตอนเด็กๆก็ไม่ได้เป็น
แต่ว่า พ่อมะบอกว่าพ่อหักอะไรตอนเพิ่งเกิดเลย
บังดุลมีสมาชิกในครอบครัวด้วยกัน 4 คนพี่น้อง ส่วนแม่ได้จากไปด้วยโรครุมเร้าเมื่อ 10 กว่าปีก่อน สูตรการทำข้าวต้มมัดและข้าวเหนียวปิ้ง คือมรดกที่แม่ทิ้งไว้ให้ลูกๆ ไว้สร้างเนื้อสร้างตัว และยังแฝงด้วยกุศโลบาย ที่ให้ลูกๆ รักและผูกพันกลมเกลียวเหนียวแน่น
ดั้งเดิมแรกๆชีวิตครอบครัวแรกๆเริ่มจากแม่กับพ่ออยู่หาดใหญ่มาอยู่ซอย33เพชรเกษม อยู่มาจนกระทั่งว่า ได้ อยู่มาก็ประมาณ 40-50 ปีเหมือนกันนะในอายุพ่อกับแม่อยู่หาดใหญ่เลย อยู่ไปอยู่มาแม่ก็ไปตั้งรากฐานที่สตูล และไปตั้งรากฐานที่สตูลก็คือไปทำบ้านตั้งแต่ว่าก็กลับมาทำฮานหาดใหญ่กันอยู่อย่างนี้แหละมาทำฮานหาดใหญ่อยู่ปกติอยู่อย่างนี้แหละไปทำบ้านที่สตูลเหมือนกับว่าให้มีบ้านอยู่กับที่ว่าเช่าแต่ก่อนแม่บอกว่าทำงานได้อย่างนี้ก็ไปทำบ้านดีกว่านะ เผื่อว่าจะได้ลดต้นทุนในการเช่าบ้าน เผื่อวันไหนไม่อยู่ไม่ได้หาดใหญ่ได้กลับไปอยู่สตูลแม่ก็ได้กลับไปอยู่สตูลได้ค้าขายที่สตูลแล้ว ขายไปขายมาทุนก็หดกำไรก็หายอยู่คงที่อย่างนั้นอย่างนี้ก็แม่บอกว่า ก็มากับบังดุลนั่งซาเล้งมา2 คน บอกป้าว่ามาเยี่ยมพี่สาวคนโตที่หาดใหญ่ตอนที่มีครอบครัวอยู่ไปเยี่ยมมาเยี่ยมหลานดีกว่า มาทีนั้นแหละบังดุลกับแม่ไม่กลับจับขนมค่อมจับขนมหวานก็ช่วยขายมะไปขายไม่ได้ มะเอาแบบนี้ดีกว่าข้าวเหนียวปิ้งดีกว่า ข้าวเหนียวปิ้งดีกว่าสอนด้วยนะทำกันไปอย่างเนี้ยพอดูแล้วเราดูว่าตอนเย็นมันไม่มีของใครในช่วงนั้นตอนเช้ามันมีเยอะเลยจับมาเป็นตอนเย็นทำไปทำมาไม่มีใครห่อเป็นนะแม่ห่อเป็นคนเดียวทั้งบ้าน พอแม่ช็อกอาการหนักพี่สาวก็เริ่มจับตัวเองเนี่ยเริ่มจับห่อมาตั้งแต่บัดนั้นมาถึงบัดนี้ หลังจากแม่ตายทำมาได้สัก5 ปีได้ ครึ่งหนึ่งของที่แม่เสียไป10ทำมาได้5 ปีทำไปทำมาพอโควิดเข้า ใช่ไหมเข้ามาแล้วก็เช่าบ้านก็อยู่บ้านสามีน้องๆก็อยู่บ้านที่เช่ามันก็ขายได้นิดลงค่าที่ไม่มีขายแต่ก่อนค่าที่ไม่มี ก็เลยมีค่าเช่าค่ากินค่าจ่ายก็โควิดมันลดลงพอลดลง ก็กลับสตูลทยอยกลับที ละคน2 คนก่อนก็กว่าจะ กลับมันกลับหลังเพื่อนแล้ว
หลังจากสูญเสียแม่ สมาชิกในครอบครัวก็ตกลงกันว่าจะกลับไปตั้งหลักที่จังหวัดสตูล แต่ซ้ำร้ายต้องมาเจอกับวิกฤตโควิด -19 ทำให้กิจการต้องหยุดชะงัก พักไปแบบไม่มีกำหนด จนกระทั่งเหมือนฟ้าเปิด เมื่อบังดุลและครอบครัวได้รับโอกาสจากความพยายามทำให้มีทุนหมุนเวียนกลับมาสานต่อมรดกแม่อีกครั้ง
ภูมิใจน้องคนนี้ที่ว่าไม่ได้สร้างภาระให้กับเราไม่ได้เดือดร้อนให้กับเรา คือเขาดูแลเขาได้มากกว่า มิหนำซ้ำกะเป็นภาระให้กับเขา เนี่ยมันก็ต้องไปแบบนี้แหละจนถ้าว่าลูกสาวกะจบโรงเรียนเนี่ยบางดุลก็ต้องดูแลลูกสาว ลูกสาวก็ทำให้บางดุลกิน เขาก็ไปส่งลูกสาว ลูกสาวก็ไม่ได้อายนะบางคนมันก็น่าจะอายนะเหมือนกับ เพื่อนก็จะต้องล้อมั่งว่ามากับ น้าพิการแต่ลูกสาวบอกว่า ไม่มีใครล้อไม่มีใครว่า เขาพูดกับลูกต่อไปอีกว่า ถ้าไม่มีแม่ ลูกสองคนต้องดูแล สู่ดุลให้ดีนะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกเพราะว่า สู่ดุลเนี้ยดูแลลูกกันมากกว่า แม่ยังไม่ได้เท่ากับที่ดูแลลูก บอกลูกสาวทุกครั้งว่า ทุกครั้งที่บอกลูกต้องดูสู่ดุลให้ดีนะ เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่ให้กับลูกยังทำให้ไม่ได้ แต่ว่าคนที่ว่าไม่น่าจะมาทำหน้าที่ดูแลลูกได้ บอกลูกประจำว่าต้องดู ถึงจะมีครอบครัวก็คือต้องดู ต้องบอกสามีกับลูกให้ได้ว่า คนที่ดูแลลูก ไม่ใช่แม่ คือน้าชายดูแล บอกกับลูกแบบนั้นและทุกครั้งทุกวันนี้ แม่ไม่ได้ดูลูก
นอกจากต้องหาเลี้ยงตัวเองแล้ว บังดุลยังได้อาสาแบ่งเบาครอบครัวด้วยการดูแลหลานสาว และยังทำหน้าที่สารถีคอยรับส่งไปโรงเรียนทุกเช้าเย็น ไม่ให้พี่สาวต้องเป็นกังวล บังดุลหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างนวดในพื้นที่จังหวัดสตูล หากใครเคยได้ใช้บริการก็จะรู้เลยว่าการลงน้ำหนักมือของบังดุลนั้นทำให้ชายฉกรรจ์ที่มีรูปร่างกำยำต้องร้องโอดโอยขอชีวิตได้เลยล่ะค่ะ เพราะการเดินทุกครั้งบังดุลจะต้องใช้สองมือพยุงร่างกายจนทำให้แขนและนิ้วมือนั้นมีความแข็งแรงมาก ก่อนจะมาทำอาชีพรับจ้างนวดแบบจริงจัง มักจะนวดให้แม่อยู่บ่อยครั้ง และเมื่อได้รับการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เข้ารับการอบรมอย่างถูกวิธี ก็ทำให้บังดุลมีความมั่นใจในการนวดให้กับลูกค้ามากขึ้นค่ะ
เหมือนจะฆ่าตัวตายเมื่อก่อนแต่ตอนคิดแล้วไม่มีทางไปแล้วครับ ท้อไม่มีรถจะไปอะไรแบบนี้เดินไม่ได้อยู่แต่ในบ้านครับ มีแต่รถโยก ไปไหนไกลๆไม่ได้ช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ อยากทำงานข้างนอกอะไรแบบนี้ครับ ไป ออกไปนอกพื้นที่อะไรแบบนี้ครับไม่ได้ออกไปไหนเลยเขาไม่ออก นั่งมองเขาเนี่ยอยากไปโรงเรียนแต่ไม่ได้ไป แม่ บอกว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับหลักๆของผมก็นวดอยู่ครับได้ต่อคนคนละ200บางคนก็วันละ2คนมั่ง3คนมั่งแล้วแต่ก็โทรเรียกเข้ามาพอมั่งไม่พอมั่งค่าครองชีพแพงครับตรงนี้ อาหารแพง เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ อย่าคิดท้อ ผมไม่เคยท้อเลยช่วงนี้ ไม่ท้อเลย ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าท้อ ท้อไม่ได้ ต้องเดินต่อไปครับผม
ว่างเว้นจากการนวด บังดุลก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกว่า 100 กิโลเมตร จากจังหวัดสตูลมาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อช่วยพ่อและพี่สาวขายข้าวต้มมัดและข้าวเหนียวปิ้ง มีหน้าที่หลักก็จะช่วยฉีกใบตอง มัดข้าวต้ม ขนของไปที่ร้าน แล้วก็นั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่ง คอยเรียกลูกค้าและเก็บเงินค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่ถนนเพชรเกษมซอย 35 หาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาค่ะ และร้านบังดุลเหนียวปิ้งก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองตามหาดูค่ะว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน นั่นไงคะ นั่งประจำตำแหน่งแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ร้านบังดุลข้าวเหนียวปิ้งใช่ไหมคะตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านที่บังดุลขายเลยใช่ไหมคะตรงนี้คือ
ครับ ใช่ครับ ร้านประจำ
ร้านประจำอ๋อแล้วก็ขายตรงนี้มานานหรือยังคะ
ครับ 10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วก็คือทำที่บ้านเสร็จก็จะมาขายตรงนี้ตรงนี้บังดุลทำหน้าที่อะไรคะ
ครับผม ใช่ครับ หน้าที่ขายครับผม
ขายอย่างเดียวเก็บตังค์เป็นเถ้าแก่อย่างเดียวเลย
ครับผม ใช่ครับ
อ่าแล้วตรงนี้ค่ะก็คือถ้าบังดุลมาเนี่ยก็จะมีลูกค้าประจำมา
มีลูกค้าประจำครับ
อ๋อวันนี้ที่มาเนี่ยวันนี้ทำมามีอะไรบ้างคะ
มีกุ้งเผือกไม่มีไส้ข้าวต้มมัดครับ
อ๋อ
กล้วยไข่
อ๋อก็จะมีกุ้ง
กุ้งเผือก
ข้าวต้มมัดแล้วก็กล้วยไข่
ต้มมัด ครับ
แล้วก็ที่แบบไม่มีไส้
ใช่ครับธรรมดา
ซึ่งก็จะมาขายในช่วงไหนบ้างนะคะ
ปกติบ่าย 2ถึง 2 ทุ่มครับ
อ๋อบ่าย 2ถึง2 ทุ่มหมดไหมคะ
หมดครับ
นอกจากจะคิดเงินแล้วต้องทำอะไรอีกบ้างคะตรงนี้
ช่วยเหลือ ทำอันนี้บ้างครับ
ปิ้ง
ย่างมากปิ้ง
อ๋อปิ้งด้วย กี่อันแต่วันหนึ่งนี่คือประมาณเท่าไหร่ได้คะ
400 ห่อครับผม
400ห่อ
ครับหมดครับ
แล้วเวลาแบบคิดเงินนี่คือเวลาลูกค้ามาเยอะๆนี่งงไหมคะ
สา ไม่เท่าไหร่มีหลานอยู่มีช่วยอยู่ครับ
อ๋อก็คือแบบก็ช่วยด้วยมีหลานด้วยพี่สาวด้วยพ่อด้วยอ๋อก็คือมาช่วยกันตรงนี้
ช่วย ครับพี่สาวครับผม ครับ
รสชาตินี่ก็คือ
อร่อย
อร่อยเหมือนมะมาทำให้เหมือน
เหมือนเดิมเหมือนมะมาทำครับ
ก็คือถ้ามาแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่คืออยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ซอย 135เพชรเกษมครับ
อืม เข้ามานิดเดียวก็จะเจอเลยป้ายข้างหน้าร้านเขียนว่าบังดูน
ใช่ครับผม บางดุล
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นใครคะที่มาตรงนี้
มุสลิมแล้วก็ไทยพุทธครับ
จะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่า
ถ้าเก่ามั่งใหม่มั่งครับผม
แล้วขายดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเย็นเหรอคะ
ครับผมช่วงบ่าย 3 โมง
ราคานี่มีเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
3 ห่อ 20 บาทครับห่อละ7 บาท
เหมือนกันหมดเลยเหรอคะ
เหมือนกันหมดเลยครับผม
อ๋อ3 ห่อ 20แต่ชิ้นใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ครับผม
แล้ววันไหนถ้าบังดุลมาเนี่ยหมดเร็วเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะในนามเจ้าของร้านด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็เลยแบบถ้าวันไหนมาเองก็จะหมดเร็วหน่อย
ครับ
และที่ประจำก็คือหน้าร้านเลยใช่ไหมคะที่ประจำ
ได้ครับ ได้หยิบเลยหยิบเลย ได้ อนุกวานังยาอนุมาซาอันนี้เปลือกอันนี้กุ้งอันนี้ กล้วยไข่
ภาพที่คุ้นตาเมื่อเข้ามาในซอยเพชรเกษม 35 ก็จะเห็นชายพิการนั่งอยู่บนเก้าอี้สีฟ้า เชิญชวนให้ซื้อข้าวต้มมัดและข้าวเหนียวปิ้ง หากเป็นลูกค้าประจำก็จะรู้ได้เลยค่ะว่า ต้องบริการตัวเองค่ะ
แต่ก็ชื่นชมเขาด้วยเห็นเขามาตั้งแต่นู่นมาช่วยแม่ตั้งแต่นู่นเลยเหรอคะ
นั่นเล็กๆเลยเล็กๆนู่นแหละ
อืม
เริ่มเดินได้แล้วคลานได้อย่างนั้นก็มันขึ้นรถพ่วงข้างก็วิ่ง
อืม
ขนของอยู่เรื่อยๆแหละ
อืมแล้วก็เห็นทุกวันนี้เขาก็ยังมาทำ
แต่ก็ทำงานอยู่เขาก็
อืม
ขายข้าวเหนียว
อืมมาช่วยพี่สาวขายด้วย
ช่วยอยู่
เห็นนั่งขยันแล้วเขาชอบช่วยเหลือคนด้วยไหม
มันก็ช่วยอยู่ตรงนั้นแหละช่วย
ช่วยยังไงบ้างคะที่บางเคยเห็น
เหลืออยู่รถให้เขาขับรถให้เขาไปอย่างนั้นแล้วไปส่งเขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ช่วยแบกช่วยหาไม่ได้ต้องขับรถให้ได้
อ๋อก็คือจะเห็นเขาจะอาสาช่วยขับรถอะไรอย่างงี้แล้วก็ชื่นชม
ข้าวเหนียวของเขามันแน่นอ่ะมันได้ถึงมันแบบได้ตามสูตรของเขาเลย มันแล้วก็แน่นแล้วก็ความหวานของเขานี่พอดีแล้วก็ไปให้แจกไปให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ชอบนะเพื่อนบ้านก็เลยฝากซื้อเลย120เลยวันนี้ ก็คนขยันแบบนี้คนดีอ่ะ
ก็ชื่นชมเขานะคะ
ชื่นชม เพราะว่าตามศาสนาของเราอ่ะคนถึงพิการไม่พิการเราก็บอกต้องการให้เราอ่ะทำงาน แล้วก็ให้เราขยันความพยายามอัลเลาะห์ชอบพระองค์ชอบค่ะคนที่พยายาม
แล้วก็จะ
เขาไม่ให้นิ่งเฉยค่ะเราจะตอบแทนมากกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบแทน
แววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นบ่งบอกถึงความยึดมั่นในคำสอนของแม่ที่บังดุลจดจำมาเสมอ นั่นก็คือ ห้ามไปขอทาน เพราะบางทีเขาอาจจะลำบากกว่าเราก็ได้ และที่สำคัญเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด แรงใจสำคัญของบังดุลนอกจากกำลังใจจากคนในครอบครัวแล้ว สังคมยังได้เติมพลังบวกพลังชีวิต ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองไม่รู้สึกว่าเป็นผู้พิการ กลับแบ่งเบาภาระครอบครัวและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่าที่เขาจะช่วยได้